สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไพลิน อุ่รอด มาจากมหาวิทยาลัยนเรศวร จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์โคมไฟศักดิ์สิทธิ์ติเตบาลี ความประณีตในงานหัตถกรรมของไผ่และหวายอันทรงคุณค่า จากกรงนกเขาชวาสู่โคมไฟศักดิ์สิทธิ์ติเตบาลี หล่อเลี้ยงชีวิต กรงนกเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมานานกว่า สองร้อย ปีทำจากไผ่และหวายที่ต้องใช้ความเพียรพยายามความละเอียดละออในการสร้างสรรค์ผลงาน ให้มีความสวยงามคงทน โดยมีการสร้างมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน นั่นเป็นเพราะความเชื่อที่ว่าการเลี้ยงนกเขาไว้ในบ้านนั้นจะทำให้เกิดโชคลาภชีวิตรุ่งเรือง และเสียงของนกเขานั้นทำให้คนมีความสุข การทำกรงนกนิยมใช้ไผ่หรือหวาย เก้าสิบเก้า ซี่ เพื่อความมงคล จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้มีการพัฒนารูปแบบของกรงนก นอกจากจะเน้นที่ประโยชน์ใช้สอยรูปทรงที่สวยงามแล้ว ยังเน้นถึงคุณภาพที่ต้องแข็งแรงตามรูปแบบมาตรฐาน โดยนายหล่อหมานคลีดาโอ ประธานกลุ่มผู้ผลิตนกเขาชวาจังหวัดสงขลา ผู้ที่มีประสบการณ์ในการผลิตมากกว่า สามสิบ ปี ได้พัฒนากรงนกเขามาเป็นโคมไฟที่มีดีไซน์ร่วมสมัยอันสวยงาม กรงนกเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากความผูกพันที่มีต่อนกเขาชวา ความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของนกเขาชวาที่สามารถทำให้ผู้ประกอบการลืมตาอ้าปากหล่อเลี้ยงตัวเองได้ ผนวกกับความต้องการที่จะต่อยอดผลิตภัณฑ์ ที่มีการผสมผสานระหว่างดีไซน์ร่วมสมัย กับภูมิปัญญาทางการผลิตกรงนกเขาชวา ให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าและประโยชน์ในการใช้สอยได้อย่างลงตัว ถ้าคุณต้องการเครื่องใช้ประดับตกแต่งบ้านที่ช่วยเสริมสร้างสิริมงคลให้กับคุณ อย่าลืมโคมไฟศักดิ์สิทธิ์ติเตบาลีค่ะ